สวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ก็ตอนนี้อยู่ในเกม Mobile Legends นะฮะผมก็มาเล่นเป็นซิลวานน่านะครับผมตอนนี้ก็มี skin ใหม่นะมีการรีวิว skin ด้วยนะเป็น skill เอ่อเป็น skin ประเดิมเออ <laughs> ประเดิมนะฮะกดประเดิมเลยแค่ร้อยเพชรเท่านั้นนะฮะ เรามาพูดถึง passive skill ของซิลวานน่าก่อนดีกว่านะครับ ตัวละครตัวนี้นะมี passive ก็คือเวลาตีธรรมดานะครับผมมันจะติด stack นะเป็น stack เครื่องหมายนะครับผมเหมือนปีกนกอ่ะ อ่ามันจะมีทั้งสูงสุดอยู่ห้า stack นะครับผมแต่ละ stack เนี่ยมันจะลดพลังป้องกันเวทแล้วก็ป้องกันกายภาพนะครับผมเนี่ยโคตรดีนะครับแต่ถ้า stack มันเต็มห้านะมันจะเพิ่มความเสียหายไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกการโจมตีนะจะเป็นกายเอยเป็น damage เวทนะครับผมซิลวาน่าเป็น damage เวทนะเป็น fighter damage เวทนะครับ อ่าเมื่อกี้เรา up เป็น skill สองก่อนใช่ไหมครับผมนี่ skill สองนะเดี๋ยวมาอธิบาย skill สองนะครับผม skill สองของซิลวาน่าเนี่ยครับผมจะเป็น skill ในการแทงรัวๆนะครับผมเห็นไหมมันจะแทงรัวๆใส่ศัตรูนะครับผมศัตรูที่โดนแทงนะจะเป็นโดน damage เวทนะครับผมแล้วก็โดนดึงเข้ามานิดนึงด้วยนะฮะคือมันเจ็บมากๆเลยนะครับผมนี่เห็นไหม แต่ถ้าตีใส่กับ minion หรือตีใส่กับ creep ป่าหรือ creep อะไรเงี้ยที่มันไม่ใช่ฮีโร่นะมันจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ก็แย่หน่อยนะ <laughs> แต่มันก็มีส่วนดีครับแต่ข้อเสียก็คือ skill สองนี่เวลาออกของคิจะไม่ติดคินะฮะ ก็ไม่ไม่ค่อยนิยมเล่นสายคิเล่นสายตีทะลวงหรือว่าเผา burn mana เอ้ย burn เลือด burn อะไรอย่างงี้ดีกว่านะครับ เออนั่นแหละ skill หนึ่ง up มาเรียบร้อยครับผมแทงเข้าไปครับผม skill หนึ่งนะครับผมก็คือ skill ในการแทงหอกไปข้างหน้านะครับผมแทงทวงมันเป็นทวนที่เป็นทวนเป็นทวน <laughs> เป็นทวนนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวแทงให้ดูนะแทงให้ดู มาแล้วแทงเลยจึ๊กเข้าไปติด stun นะครับผมนี่แล้วก็ skill สองตามเลยครับผม skill หนึ่งเนี่ยมันจะติด stun อย่างนี้นะผมติด stun นะ คือติด stun หนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็ ทำ damage เวทเนาะแล้วก็พุ่งได้อีกครั้งหนึ่งมันกดได้สองครั้งนะครั้งที่สองจะพุ่งไปอย่างนี้เลยครับผมอย่างนี้เลย อ่ามันจะพุ่งไปอย่างนี้ง่ายไหมนั่นแหละครับผมโคตรง่ายครับผม ก็คล่องตัวนะ ผมเอา spell มาเป็นสาบหินนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวมันจะได้กดสาบแน่นอน คือตามตาม combo นะคือผมจะแทงหนึ่งทีโดดเข้าไปหาด้วย skill หนึ่งอีกอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็กด สาบหินโอเคสาบหินแล้วก็ skill สองรัวๆเลย อันนี้ก็เป็นแบบเวลาเรายังไม่มี ulti ไงแต่ถ้ามี ulti ก็คือโดดไปก่อน ulti ก่อนเลยนี่ใกล้ตายแล้วตาย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ วานไอ้ไม่ใช่เดี๋ยวเวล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 มันเอาอันมาหรือเปล่า execute อะ ดาบนะ ใช่ไหมวะน่าจะ
The light shall be my sword.
ใช่นะ แปลกๆไงวะ โอ้ เอา ulti นะผม ulti อัพมาแล้วนะก็คือ ulti ตัวนี้นะ จะพูดยังไงดีอ่ะมันเป็นแบบโดดไปหาศัตรูในบริเวณตรงนั้นนะ บริเวณที่ศัตรูอยู่นะครับแล้วมันจะขังศัตรูเอาไว้นะมันจะขังมันจะตึงเอาไว้อ่ะ นะ อ่าไอตัวที่ตึงนี่ติด slow ด้วยนะ โดน damage ด้วยนะตอนโดนโดดลงมา
My faith
ตุ้มอ่ะอ่าตอนโดดลงมาก็โดน
is rock solid.
damage ด้วย คือเป็น skill ที่แบบ แย่มาก
The enemy has slain the turtle.
<laughs> คนโดนนี่รู้สึก แย่สุดๆเลยนะครับผม skill นี้ไม่สามารถโดนขัดได้นะครับผมบอกไว้ก่อน อ่าแต่ถ้ามีแบบ ร่างวิบวับวิบวับอะไรแบบว่าแยกลงแยกร่างหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะแก้ได้อยู่มั้งไม่แน่ใจนะ
On my way.
โอเคต้องลองดูนะฮะ
Moniyan warriors,
มาคราวนี้ลุยแบบเต็มที่เลยอธิบายเรียบร้อยแล้วนะผมทั้ง
show your teeth!
passive skill หนึ่ง skill สองแล้วก็ ultimate นะครับผม มามาดูกันดีกว่าอันนี้ผมยืนกับเกรนเจอร์นะผมเป็น
An enemy has been slain.
อ่าผมเป็น support เอ้ยไม่ใช่ผมเป็นโรมิงเฮ้ย มี skill stun มี skill อะไรอย่างเงี้ยมันก็เอื้ออำนวยให้กับเพื่อนมากๆเลยครับ อืมแทงไปนะเราเช็คพุ่มได้นะครับผม skill หนึ่งเช็คพุ่มได้ครับเพราะว่าถ้าเราเช็คพุ่มก็คือ
Defend the Moniyan Empire
แทงไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันมันขึ้นให้กดอีกครั้งหนึ่งก็แปลว่าศัตรูอยู่นั่นแหละ
to the death. Mega kill!
ขอเช็คหน่อยเพื่อน ตายยับเลยตรงนี้เดี๋ยว จัดการต่อไป มีใครอยู่ไหมตรงนั้นน่ะ ควรดีไหมเนี่ยเฮ้ยแถวนี้เหรอโดดนะครับโดดนะครับเรียบร้อยครับผมแทง skill สองครับผมนี่แทงก่อน stun ก่อนหนึ่งทีแล้วก็ skill สองครับผมตาย
Has been slain.
เวลได้กินนะฮะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ตแดงเน็ตแดงเน็ตแดงทุกคน เน็ตแดงครับผม เนี่ย
If you want peace,
โอ้ยแย่อยู่
prepare for war!
เอาป้อมเดี๋ยวครับเอาป้อมเนี่ยมันได้หลอดเงินน่ะ ไม่มีใครเอาหรอหลอดเงินน่ะ ไม่มีจริงด้วยปะ กดเพิ่ม mana ก่อนนะครับผม mana หมดแล้ว เราจะ skill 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 หนึ่งแทงนะฮะ ต้องค่อยๆย่องไปครับ มันไม่มี skill พุ่งแบบ พุ่งเลยอ่ะ
Ult is not ready.
เนี่ยแทงหนึ่งที
The light
ขอแค่โดนเท่านั้นนะฮะ
be my sword.
เฮ้ยมิยะโดนอ้าวเรียบร้อยเข้าไปแล้วครับผมแทง skill สองทวนรัวเลย โอ้โหโอ้โหลิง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 ล็อกลิงรักริงพุ่งหนีก่อนนะแทง skill สอง
Double kill.
คือต้องพุ่งหนีแล้วก็ skill สองอะไรเงี้ยนะฮะ
I will find you,
อุ้ยเฮ้ยอะไรแวบๆเมื่อกี้
dear brother.
กลัวกลัวกลัวโดนกลัวโดนกลัวโดน เล่น
Your team destroyed a turret.
รู้สึกว่าจะมีนาตาเลียด้วยนะ
Abyssal demons, you are doomed to perish.
อ่า มันขึ้นสัญลักษณ์ไง นาตาเลียมันมาเมื่อกี้ก็เลยแบบตกใจนิดนึงมันขึ้นสัญลักษณ์บนหัว เราต้องแทงตรงนี้ครับผม ก็ระวังระวังพุ่มระวังอะไรด้วยก็พยายามเช็คพุ่มด้วยนะครับเล่นซิลวาน่านะครับ ซิลวาน่าถามว่าเป็นตัวที่ดีไหมก็ดีนะครับผมแต่ต้องว่ามันต้องแบบคุมจังหวะนะครับผม <laughs> เฮ้ย
My faith
คุมจังหวะนิดนึงนะ
is rock solid. The enemy has slain the turtle.
ก็ไม่ถือกับว่ายากแต่ก็ได้อยู่ เอ้าทำไมเขาได้ได้เต่าอีกแล้ว <laughs> ได้เต่าอ่ะ ได้เต่าได้เต่าอ่ะ เอาไงดี เดี๋ยวเราเรากัน
If you want peace, prepare for war.
นี่แย่ง buff มันเลย ดักตรงนี้ครับ ดักนี้ เอ้ยเจ้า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 มีใครมาไหม ไม่มีครับ ไม่มี เฮ้ย มันก็เล่น buff เราอยู่ว่ะ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
Killing The light shall be my sword.
อุ้ยได้ค่า ว้าว ได้ค่าด้วย มีใครไหมไม่มีเหรอ หายไปแล้วล่ะ นู่นไปนู่นแล้วมิยะ เมื่อกี้มันมากับมิยะสองตัวก็เลยแบบ ไปแล้ว เฮ้ยรองเท้าหายตัวมาแล้วครับผม
My dear brother.
โดดใส่ไปเลยครับผม นี่ stun หนึ่งทีแล้วก็ลุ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 ตายครับผม skill สอง skill สองซอยยิกยีเนี่ยแหละครับผมสตรีเหล็กของแท้แล้วแน่นอนนะฮะ อยากเจอไหมฮะ แบบนมเบิ่มๆเลยนะ ดูอย่างนี้นางก็แบบเบิ่มๆเหมือนกันนะ <laughs> ซิลวาน่า นี่แทงครับ stun ไว้ก่อนไม่ให้ skill เลย ขัดข้องทางเทคนิคเป็นไงล่ะ อ้าว เข้าไปเล่นจำจี้กันกับ <laughs> ยิน <laughs> ตายดิครับผม ตายดิครับ แต่ถ้ามี skill ก็ไม่แน่ แทงครับผมแทงรัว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่เฮ้ยเอาเอาเมื่อกี้เมื่อกี้เฮ้ยนาตาเลียนาตาเลียนาตาเลียเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ววิ่งช้ามากแทง stun ลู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 ไปไหนโดดซ้ำอีกทีหนึ่งมาให้ตีตีธรรมดาตีธรรมดาเอามาต่อเลยไหมต่อไหมต่อไหมเฮ้ยต่อไหมเฮลเคิร์ดเฮลเคิร์ดใช่ไหมเมื่อกี้อุตส่าห์ได้กลับมาใช่ไหมกลับมาทั้งทีต้องโดนเล่นสักหน่อยนะเฮลเคิร์ด
Empire
ขอบคุณมากเพื่อนที่มาเติมทันเนี่ยชอบทีมแบบนี้ครับผมผมชอบทีมที่แบบว่าเออดู map แล้วแบบเติมทันเติมเพื่อนช่วยเพื่อนอะไรเงี้ย
I shall never back
นะไม่ใช่แยกดันแบบว่าไม่สนโลกวันนี้ยากอยู่นะ ก็พยายามดู map ด้วยนะครับผมดู map แล้วก็แบบถ้าเราอยู่ใกล้เราก็เติมอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้อยู่ใกล้ก็ก็ปล่อยปล่อยไป <laughs> เออก็พยายามฟาร์มหรือพยายามคุม vision map ให้ได้ให้ได้อย่างเงี้ยประมาณนี้ดีกว่าเออจะหายตัวไปหยอกใครดีวะ
Lord of Light.
อันนี้ผมเล่นสายคีนี่อย่ามาเล่นตามผมนะ <laughs> ย้ำนะ เพราะว่าคีนี่ไม่ไม่ไม่อำนวยต่อ skill สองมากๆเลยเพราะว่า skill สองนี่คือแบบนะ ไม่ติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> ไม่ติดคีนะ ฟังดีๆนะ ไม่ติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เนี่ย อ่ะ ได้เตา
Slain. An ally has
ดังนั้นมันจะติดคีก็ตอนตีธรรมดายังไงเล่า
slain.
skill สองนี่ผมแนะนำเลยดาบดำผมเลยออกดาบดำมา ดาบดำนี่แบบว่า โอ้โห เผาเลือดเน้นๆนะครับผม แต่ว่าผมเอาไปชิ้นสุดท้ายไง <laughs> อันนี้เอาคีก่อนนะครับ แบบเล่นเอาคอนเทนต์เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ อย่าเล่นตามนะ เล่นตามได้อยู่นะ แต่ว่าเน้นตีธรรมดานะ อย่าไปตีแบบ skill สองนะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ย skill สองเจ็บๆใช่ไหมแต่ว่าต้องตีธรรมดา เนี่ยมันค่อยติดคีให้นะ ตีธรรมดาก็ตีเร็วอยู่นะพูดถึง
I will defend the Moniyan Empire to the
โย โยนี่คือเสียงจากเด็กวัดไง โดดแล้วนะโดดแล้วนะโดนเต็มๆเลยครับผมตายครับผมอย่างนี้ตายแน่บอกแล้วตายแน่แม่จ๋ามิยะจ๋า อ่ามิยะสมัยก่อนชื่อ บี อาร์ มันก็อ่านได้เอาเอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยคุณจะกดยอมแพ้อย่างนี้ไม่ได้นะ อะไรของคุณนี่ เออต้องจบจบป้อมนี้แล้วก็ต่อแล้วอ่าได้ของ damage แล้ว เป็น damage กายภาพตอนนี้เราสามารถตีทั้งกายภาพแล้วก็ตีเวทได้นะครับผมเพราะเราตีใกล้นั่นเอง <laughs> ถ้าเราตีไกลๆนะรู้เรื่องเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่อะไรนี่หายตัว มีรองเท้าหายตัวไงมันเลยมันเลย skill ไม่โดน ใช่ไหมวะเฮ้ยไม่มั่นใจใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะ skill มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมิยะเป็นไรมิยะเออ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมิยะโยนเกมเหรอ ทำไมมันเดินอย่างนั้นน่ะ เล่นเหมือนเล่นไม่เป็นเลยอะหรือแบบ เดินเออเออมาเลยอะ เฮ้ยไม่ได้ บอทยังฉลาดกว่านี้ไม่น่าใช่อะเนี่ย เราเราดูตอนจบเกมนะ เดี๋ยวเราดูเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแยกซ้ำแยกซ้อน เดี๋ยวเราดูตอนจบเกม ว่ามิยะมันจะขึ้น เอ เอฟ เค ไหมถ้ามันมันมันแบบไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร
I shall never
เออแต่ถ้ามันขึ้นก็คือใช่ครับผม ก็แปลว่าเขาเล่นเออจริงๆนะ อาจจะไม่เคยเล่นตัวนี้ มิยะเก่งนะ เก่งนะครับผมมิยะนะ ผมเล่นมาลงแรงก็แบบไหลขึ้นไหลขึ้นอยู่นะ แต่ขอให้เดินเป็นอ้อมมาครับอ้อมมาเอ้ยมิยะใจเอ๋โอ้โห เฮ้ยมานาหมดว่ะเกือบซวย ถ้ามานาหมดนี้แย่เลยนะเนี่ย แต่ว่าต่อต่อได้อยู่ครับผมเราเล่น support ไง support เราจะไปเน้นที่ skill หนึ่งครับผม skill สองก็แบบ มันก็มีซีซีนะมันดึงมันดึงนิดนึงดึงนิดนึง ก็เป็นการช่วยเพื่อนเข้าไปอย่างนี้เลยครับผมเข้าไปอย่างนี้เลยปั๊บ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 โอ้ไม่ ไม่กอดเมื่อกี้เต็มเต็มเลย <laughs> เจ็บตึงๆนี่แหละเดี๋ยวหายตัวไปหายตัวไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนแถวนี้มีใครไหมครับแถวนี้มีนะเฮ้ยไม่โดนโดนมา warp หนีไป มาตายเออนั่นแหละครับผมมา warp หนีได้ไงวะโอ้โห แหมมีกด blink warp ไหมเมื่อกี้เสียดายมากเลยถ้าแทงเมื่อกี้ stun นี่ไม่ได้ warp นะบอกไว้ก่อน ตายตรงนั้นเลย จบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาตาเลียนาตาเลียอ้าวแต่ว่าเพื่อนเราตายนี่หว่า อีกแล้วอีกแล้วน้อยใจอีกแล้วเล่นตายเองเมื่อกี้อ่ะไม่รู้ว่าใครกดหรอกนะ โอ้ตายยับเลยตายคาบ้านด้วย โอ้โหโดน warp ใส่หน้าด้วย เฮ้ยอะไรลิงลิงจ๋าลิงหนีละหนีละหนีละ พักหลังลิงก็เยอะอยู่นะ นี่ซ่อนตัวเห็นนะในมิใน minimap นะเห็นอยู่นะ เฮ้ยเราต้องจบให้ได้นะอย่างเงี้ย
Abyssal demons, you are doomed to perish.
อยากไปเล่นลิงเหลือเกิน ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมชอบลิงมากๆเลยนะ เล่นลิงมาตลอดเลย แบบมีทุก skin นะ เกือบทุก skin แล้ว <laughs> แต่ว่าพักหลังมาไม่ค่อยได้จับลิงเลย จะหาโอกาสไปฝึกลิงก่อนนะ
If you want peace, prepare for war.
พอไม่ได้จับนานแล้วก็แบบเป็นเออเออเป็นเดอเดอดาดาโดดใส่ไปเลยสิครับผม ล็อกแล้วก็ปรับหนึ่งตาย เฮ้ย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 เรียเรียเครียดเรียเครียด ตาย เฮ้ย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 ยังไม่จบยังไม่จบเลยจะหมดแล้วเลยจะหมดแล้ว skill สองแทงจึ๊กโอ้ยปั๊มตีเจ็บ เพิ่มเลือด
I will find you, my dear brother.
เฮ้ยเรามีเพิ่มเลือดนะครับผมมีแวมไพร์มีดูดเลือดดูดเลือดเวทนะฮะ ไม่มีคลิปเลยไม่กล้าเข้า
Ult is not ready.
ตายนะเพื่อนจ๋า เรียบร้อยบอกแล้วโป้งป้างโป้งป้างป้อมแตกป้อมแตกจบเกม สุดยอดครับผมสุดยอด ปรบมือดัง มาดูสกอร์กันดีกว่านะครับผม
Victory!
เราเล่นโรมมิ่งเป็นยังไงบ้างเอ่ยในเกมนี้โอ้ เอ็ม วี พี ซะด้วย มันต้องให้เราแล้ว วิ่งชนวิ่งล็อกวิ่งดึงวิ่ง stun ต้องแบบนี้นะฮะ <laughs>